We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. We spent
เกร็งหน้าท้อง ยกส่วนบนและศีรษะขึ้นเล็กน้อย เราจะหายใจออกช่วงที่ยกตัวขึ้น และหายใจเข้าช่วงที่วางตัวลง
Assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Why did it take us so long? While I was dancing on my own. And now my prayer's been answered in my darkest time.
ท่า Bicycle Crunch เราจะบิดตัวไปข้างๆ ให้ปลายศอกแตะกับปลายเข่าขาด้านในสลับกันไปมา และเราจะเกร็งหน้าท้องร่วมด้วย ช่วงที่เราบิดตัวเราก็จะค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง
You would come back to me, hoping that I didn't burn a bridge I couldn't see. Now that you're by my side again, I'll never leave you behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Why did it
เราจะใช้ปลายนิ้วมือแตะไปที่หน้าแข้งของขาฝั่งตรงข้าม ช่วงยกตัวขึ้นเราจะหายใจออกและหายใจเข้าตอนวางตัวลง สลับข้าง เราจะแตะขาฝั่งตรงข้ามบ้าง
Prayers been answered, I found you. Why did it take us so long?
While I was dancing on my own. And now my prayers been answered in my darkest time. 'Cause
ท่าต่อไป toe tap คือการใช้ส้นเท้าแตะพื้นนั่นเอง เกร็งหน้าท้อง แขนวางขนานกับลำตัว มือจิกพื้นไว้ วางขาลงให้ส้นเท้าแตะกับเสื่อ สลับกันไปมา หายใจออกช่วงที่ส้นเท้าแตะพื้น และหายใจเข้าช่วงยกขาขึ้น
What goes up goes down. Oh yeah. 'Cause at the start everything is gray. The time goes by and all turns gray. It's like the law of life. What goes up goes down. Yeah, oh yeah. I try to warn you, but
เตรียมตัวในท่า hip dip
your eyes, there's no power that can make.
เราจะเกร็งหน้าท้อง แล้วก็บิดสะโพกลงกับพื้น ท่านี้เหมาะสำหรับสาวที่ต้องการ เอวเอส และกล้ามท้องร่อง 11 ท่านี้ดีมากๆเลยค่ะ เตรียมตัวในท่าต่อไป แผลงข้างและบิดลำตัว ท่านี้เราจะเกร็งแทบทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้อง ลำตัวสี่ข้าง สะโพก ต้นขา อาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึง ถ้าเราเพิ่งทำเป็นครั้งแรก เปลี่ยนข้าง ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเหนื่อย ฮึดขึ้นมา สู้ๆ
I try to warn you, but you bandage your eyes. There's no power that can make time turn
ท่าต่อไปสลับขากรรไกร เราจะเกร็งหน้าท้อง เตะขาขึ้นลงไปมา อย่าลืมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะด้วยนะคะ ยิ่งเราวางขาลงต่ำมากเท่าไหร่ ความยากก็จะมีมากขึ้น อย่างจริยาจะใส่ถุงทรายรัดข้อเท้า ความหน่วงและความหนักก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นด้วย ท่าต่อไป reverse crunch เราก็จะถีบขาขึ้นบน ท่านี้ไม่ยากเกินไป เราจะได้กระชับหน้าท้องช่วงล่าง เราจะหายใจออกระหว่างถีบขาขึ้นบน
Goes by and all turns gray. It's like the law of life, what goes up goes down. Oh yeah. 'Cause at the start everything is gray. The time goes by and all turns gray. It's like the law of life, what goes up goes down. Yeah, oh yeah. I tried to warn you, but you bandage your eyes. There's no power.
10 นาทีกระชับกล้ามท้องสร้างเอวเล็กก็จบกันไปแล้ว เยี่ยมมากค่ะเพื่อนๆ